หมูป่า ชื่อวิทยาศาสตร์ Sus scrofa มีอีกชื่อว่าสุกรป่า 3. หมูป่าทั่วไป 4. หมูป่ายูเรเชีย 5 หรือเรียกแบบง่ายว่าหมูป่า 6 เป็นสัตว์วงศ์ซูอิดที่อาศัยอยู่ในยูเรเชียและอเมริกาเหนือ และถูกนำไปที่ทวีปอเมริกาและโอเชียเนียสปีชีนี้ถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แพร่กระจายไกลที่สุดในโลก และเป็นซูฟอร์มที่กระจายตัวไกลที่สุดด้วย 4. ด้วยเหตุนี้ทางบัญชีแดง IUCN ให้สัตว์ชนิดนี้อยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ เพราะพบในบริเวณกว้างมีจำนวนมาก และปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ 1. หมูป่าน่าจะมีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงสมัยไพลสโตซีนตอนต้น 7 และมีความเหนือกว่าสปีชีส์ซูอิดอื่นๆ ผ่านการแพร่กระจายทั่วโลกเก่า 8 ในค.ศ. 1990 มีหมูป่าสปีชีย่อยที่ได้รับการยอมรับถึง 16 สปีชี ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มตามความสูงของกระโหลก และความยาวของกระดูกแอ่งถุงน้ำตา 2 สปีชีนี้อาศัยอยู่ในสัตว์สังคมที่เพศเมียเป็นใหญ่ประกอบด้วยหมูเพศเมียที่มีความสัมพันธ์กัน และลูกๆของมัน ทั้งงอเพศผู้และเพศเมีย ส่วนหมูเพศผู้โตเต็มวัยส่วนใหญ่ในช่วงนอกฤดูผสมพันธุ์มักอาศัยแบบสัตว์นโดด 9 หมาป่าเทาเป็นนักล่าหลักของหมูป่าในบริเวณส่วนใหญ่ยกเว้นในตะวันออกไกล และหมู่เกาะซุนดาน้อยที่มีนักล่าเป็นเสือ และมังโกรโกโมโดตามลำดับ 10 11 หมูป่ามีความสัมพันธ์กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน โดยเป็นบรรพบุรุษของพันธุ์หมูเลี้ยงส่วนใหญ่ และเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่ถูกล่ามาหลายสหัสวรรษ ลักษณะ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายหมูบ้านแต่มีขนตามลำตัวยาวกว่าลำตัวมีสีเทาดำบางตัวอาจมีสีน้ำตาลเข้มขนบริเวณหัวชี้ยาวออกไปทางด้านหลังตัวเมียมีเต้านม5คู่ลูกที่เกิดใหม่มีสีน้ำตาลเข้มค่อนไปทางดำ และมีแถบสีดำพาดผ่านตามยาวลำตัวดูคล้ายลายของแตงไทย มีขนาดความยาวลำตัวและหัว 135150 เซนติเมตร ความยาวหาง 20-30 เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ 75-200 กิโลกรัม โดยตัวผู้จะมีน้ำหนักหนักกว่าตัวเมียสามารถวิ่งได้เร็ว 30 ไมล์ชั่วโมงตัวเมียสามารถมีลูกได้ครอกละ 10-11 ตัวปีละ 2 ครอก 12 การกระจายพันธุ์และนิเวศวิทยา หมูป่าจัดเป็นสัตว์ที่การกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวางมากทั้งในทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปยุโรป ทวีปเอเชียและแอฟริกา และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็สามารถพบเห็นได้ทั่วไป จึงทำให้มีทั้งหมด 10 ชนิดย่อยด้วยกัน ดูในตาราง มีนิเวศวิทยาและพฤติกรรมสามารถอาศัยอยู่ได้ในหลากหลายสภาพแวดล้อม แต่มักเลือกที่จะอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เพราะชอบนอนแช่ปลักโคลนในวันที่มีอากาศร้อนสามารถกินอาหารได้หลากหลายทั้งพืช และสัตว์ขนาดเล็กเช่นสัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้แต่ซากสัตว์ด้วยหมูป่าที่อาศัยในป่าที่อยู่ใกล้แหล่งเกษตรกรรมของมนุษย์อาจจะขโมยกินหัวหรือรากพืชที่ปลูกรวมทั้งถึงนาข้าวด้วยการหาอาหารจะใช้จมูกดุนดินเพื่อขุดหาอาหารใต้ดินขณะออกหาอาหารจะส่งเสียงร้องดังอยู่ตลอดเวลามักหากินในช่วงเวลาเช้าตรู่และยามบ่าย บางครั้งอาจหากินได้ในเวลากลางคืนด้วยมักรวมกันเป็นฝูงใหญ่ราว 20-100 ตัว โดยจะมีอายุของสมาชิกในฝูงคละเคล้ากันไปเมื่อถึงสภาวะคับขันจะหลบหนีไปตามพุ่มไม้เตี้ยๆตามปกติแล้วหมูป่าเป็นสัตว์ที่ขี้หงุดหงิด และมีอารมณ์ร้ายศัตรูของหมูป่าได้แก่เสือโคร่ง และเสือดาวเมื่อพบศัตรูตัวผู้จะออกมาทำหน้าที่ต่อสู้เพื่อปกป้องสมาชิกในฝูงด้วยการพุ่งชนด้วยเขี้ยวที่ยาวโง้งออกมา ซึ่งในตัวเมียไม่มี ปัจจุบันเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่มีการเพาะเลี้ยงเพื่อรับประทานเนื้อเป็นอาหาร หรืออาจจะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงตามบ้านของบางคนก็ได้ โดยมีการทำฟาร์มหมูป่า 13 ในประเทศไทยมีฝูงหมูป่าอาศัยอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่อยู่2แห่งคือหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการมีจำนวนประชากรหมูป่าราว 200 ตัว และหมู่บ้านร้างอีกแห่งหนึ่งในเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครมีประชากรหมูป่าอยู่ราว 50 ตัว ซึ่งทั้งสองแห่งนี้เกิดจากเจ้าของที่ดินเดิมได้นำหมูป่ามาเลี้ยง และทิ้งไว้จนกระทั่งแพร่ขยายพันธุ์กันเอง หมูป่ามีลักษณะที่แตกต่างจากหมูบ้านอย่างเห็นได้ชัดคือมีฟันหน้างอกและยาวออกมาคล้ายพลั่วคือเขี้ยวที่เอาไว้ใช้ป้องกันตัวและขุดหาหอนหมูป่าจะมีฟันทั้งหมด 44 ซี่ โดยเขี้ยวจะเป็นฟันหน้าด้านล่างที่ยาวแคบและยื่นออกไปทางข้างหน้าทำหน้าที่คล้ายพลั่ว โดยเฉพาะในการขุดหาอาหารโดยการขุดคุ้ยตามพื้นดินหรือตามโป่งเขี้ยวของหมูป่าจะไม่มีรากฟันโดยเฉพาะในตัวผู้เขี้ยวจะค่อยๆเพิ่มขนาดจากเล็กไปใหญ่ส่วนฟันกรามซี่สุดท้ายจะมีขนาดเท่ากับฟันกรามซี่ที่ 1 และ 2 รวมกัน ส่วนของกะโหลกมีความยาวและลาดเอียง โดยที่ส่วนปากและฟันมีความยาวประมาณ70-80%ของกะโหลกในตัวผู้ช่วงฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้โดยเฉพาะตัวที่มีขนาดใหญ่จะรวมตัวกัน ซึ่งโดยปกติจะอาศัยอยู่โดดเดี่ยวเรียกกันว่าหมูโทน มีร่างกายกำยำล่ำสันมีเขี้ยวยาว และแหลมคมสามารถป้องกันตัวเองได้ ซึ่งเขี้ยยวอหมูป่านี้ มีความเชื่อทางไสยศาสตร์ของคนไทยว่า สามารถป้องกันภยันตรายได้เช่นเดียวกับเขี้ยวหรือเล็บของเสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมูป่าที่มีเขี้ยวลักษณะตันไม่เป็นโพรงเหมือนหมูป่าทั่วไป 16 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นในสหรัฐอเมริกา ในสหรัฐอเมริกาหมูป่าเข้าไปถึงตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 พร้อมกับการตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรป 17 เป็นหมูป่ารัสเซียผสมกับหมูบ้านปัจจุบันหมูป่าเหล่านี้กลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่แพร่ระบาดไปแล้วในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกา คาดว่ามีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 5.5 ล้านตัวทั่วประเทศเพิ่มจำนวนประชากรจากแค่ 3 ล้านตัว ภายใน 10 ปีสร้างความเสียหายให้แก่พืชไร่ปีละ 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในบางรัฐ เช่นลุยเซียนามีกฎหมายให้ล่าหมูป่าได้ทั้งปีหมูป่าหลายตัวมีขนาดใหญ่กว่าปกติมีการเผยแพร่ภาพหมูป่าตัวใหญ่มีน้ำหนักถึง 1,100 ปอนด์โดยเฉพาะไปตามอินเทอร์เน็ตจนถูกเรียกกันว่าฮอกซิลล่า 18 แต่นักล่าหมูป่าหลายคนยืนยันว่าหมูป่าตัวที่ใหญ่ถึงขนาดนั้นไม่มีอยู่จริงแต่เป็นการตกแต่งภาพน้ำหนักตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ที่ 600 ปอนด์แต่ขนาดใหญ่ โดยทั่วไปไม่เกิน 300 ปอนด์ซึ่งหมูป่าเหล่านี้เป็นหมูป่าพันธุ์ผสมกับหมูบ้านมีจุดเด่นคือมีขนเป็นแผงสีดำตั้งตามแนวยาวของสันหลัง หมูป่าหน้าหูด หมูป่าพื้นเมืองแห่งแอฟริกากับเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น หมูป่าหน้าหูด วอร์ทฮอก เป็นหนึ่งในสัตว์ป่าพื้นเมืองของทวีปแอฟริกาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจนทำให้แตกต่างจากหมูป่าชนิดอื่นๆอย่างชัดเจน โดยลักษณะพิเศษของพวกมันอยู่ที่รูปร่างและโครงหน้าที่แปลกตา ลักษณะเด่นของหมูป่าหน้าหูด หมูป่าหน้าหูดมีลำตัวใหญ่หน้าแบนกว้างดวงตาเล็ก แต่จุดเด่นที่สะดุดตาที่สุดคือ ก้อนเนื้อคล้ายหูด ขนาดใหญ่ใต้ตาทั้งสองข้าง ซึ่งก้อนเนื้อนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวที่เชื่อว่าใช้เพื่อป้องกันใบหน้าจากการบาดเจ็บในระหว่างต่อสู้ อีกหนึ่งเอกลักษณ์คือเขี้ยวโค้งที่ยื่นออกมาจากปากอย่างชัดเจน โดยเขี้ยวของตัวผู้จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยเขี้ยวด้านบนที่ยาวได้ถึง 20 เซนติเมตร นอกจากจะใช้เป็นอาวุธสำคัญในเวลาป้องกันตัว และต่อสู้เขี้ยวเหล่านี้ ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการขุดหาอาหารเช่นรากไม้ และหัวพืชในพื้นที่แห้งแล้ง หมูป่าหน้าหูดพบได้ทั่วไปในเขตทุ่งหญ้าสวรรณา และพื้นที่เปิดโล่งของแอฟริกาพวกมันเป็นสัตว์กินพืชเป็นหลัก แต่สามารถกินแมลงหรืออาหารจำพวกเนื้อสัตว์เล็กๆ ได้เมื่อจำเป็นหมูป่าหน้าหูดมีความปราดเปรียว และความสามารถในการวิ่งเร็วเพื่อหลบหนีจากผู้ล่าเช่นสิงโตหรือเสือดาว หมูป่าหน้าหูดเป็นสัตว์ที่สะท้อนถึงการปรับตัวอย่างดีในระบบนิเวศที่ท้าทายของแอฟริกา ด้วยรูปลักษณ์ที่น่าสนใจ และบทบาทสำคัญในระบบนิเวศพวกมันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ควรค่าแก่การศึกษา และอนุรักษ์ให้คงอยู่ในธรรมชาติต่อไป หมูป่าขนาดใหญ่ไฮโลโครัสเมเนซิจีนีซึ่งเป็นสมาชิกเพียงชนิดเดียวในสกุลไฮโลโครัสมีถิ่นกำเนิดในถิ่นที่อยู่อาศัยในป่าในแอฟริกา และเป็นหนึ่งในสมาชิกป่าที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลหมูสเวเดร่วมกับหมูป่าชนิดย่อยไม่กี่ชนิด 2 มีการอธิบายครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2447 ชื่อเฉพาะนี้เป็นการยกย่องริชาร์ด ไมเนอร์สฮอกเกน ซึ่งถ่ายภาพตัวอย่างต้นแบบในเคนยา และส่งไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในประเทศอังกฤษรอรซอฤษี3 คำอธิบาย หมูป่ายักษ์ย้ายเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของหมูป่าซูอิดโดยตัวเต็มวัยจะมีความยาวตั้งแต่ 1.3 ถึง 2.1 เมตร 4 ฟุต 3 ถึง 6 ฟุต 11 นิ้ว ในส่วนของความยาวหัวและลำตัว โดยมีหางยาวอีก 25-45 เซนติเมตร 9.8 ถึง 17.7 นิ้ว ตัวเต็มวัยจะมีความสูงที่ไหล่ 0.75 ถึง 1.1 เมตร 2 ฟุต 6 ถึง 3 ฟุต 7 นิ้ว และมีน้ำหนักตั้งแต่ 100 ถึง 275 กิโลกรัม 220 ถึง 606 ปอนด์ 4 5 6 7 8 ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้โดยตัวเมียมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 167 กิโลกรัม 368 ปอนด์ ในขณะที่ตัวผู้มีน้ำหนักเฉลี่ย 210 กิโลกรัม 460 ปอนด์ 9 หมูป่าซูอิดสายพันธุ์ตะวันออกมีขนาดใหญ่กว่าหมูป่าซูอิดเล็กน้อยหมูป่าขนาดใหญ่ในแอฟริกากลาง และมีขนาดใหญ่กว่า H. M. ไอเรียนซิสในแอฟริกาตะวันตกอย่างเห็นได้ชัด 4 โดยหมูป่าขนาดใหญ่บางครั้งมีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์ที่เกี่ยวข้องเช่นหมูป่าบุชพิก ซึ่งมีน้ำหนักสูงสุดที่บันทึกไว้ประมาณ 150 กิโลกรัม 330 ปอนด์ 8 หมูป่าขนาดใหญ่มีขนจำนวนมากบนร่างกายแม้ว่าขนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะลดลงเมื่อสัตว์มีอายุมากขึ้น โดยส่วนใหญ่มีสีดำบนพื้นผิวแม้ว่าขนที่อยู่ใกล้ผิวหนังของสัตว์จะมีสีส้มเข้มหูของมันใหญ่ และแหลมและงามีขนาดเล็กกว่างาของหมูป่าตามสัดส่วนแต่ใหญ่กว่างาของหมูป่าบุตพิกอย่างไรก็ตามงาของตัวผู้สามารถยาวได้ถึง 35.9 เซนติเมตร 14.1 นิ้ว 8 การกระจาย กะโหลกศีรษะของหมูป่าตัวผู้ขนาดยักษ์ย้าย หมูป่าขนาดใหญ่พบได้ในแอฟริกาตะวันตก และแอฟริกากลาง ซึ่งส่วนใหญ่มักพบในป่ากินี และคองโกนอกจากนี้หมูป่าขนาดใหญ่ยังพบได้ในพื้นที่สูงชื้นของ เทือกเขาระเวนโซรีบนชายแดนระหว่างยูกันดา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก และไกลออกไปทางตะวันออกถึงภูเขาเคนยา และที่ราบสูงเอธิโอเปียหมูป่าขนาดใหญ่พบได้ในป่าพรุ และทุ่งหญ้าแต่ยังพบได้ในทุ่งหญ้าสวรรณาและป่าดิบชื้นที่ระดับความสูงถึง 3,800 เมตร 12,500 ฟุต 5 หมูป่าขนาดใหญ่ไม่สามารถทนต่อความชื้นต่ำหรือแสงแดดเป็นเวลานานส่งผลให้หมูป่าขนาดใหญ่ไม่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง และแหล่งที่อยู่อาศัยที่ไม่มีที่กำบังหนาแน่น 5. นิสัย หมูป่าขนาดใหญ่เป็นสัตว์กินพืชเป็นหลักแต่ก็กินซากด้วย 10 โดยปกติแล้วถือว่าเป็นสัตว์หากินเวลากลางคืน แต่ในช่วงอากาศหนาวเย็นมักพบเห็นได้ทั่วไปในช่วงกลางวัน และอาจพบได้ในเวลากลางวันในภูมิภาคที่ได้รับการปกป้องจากมนุษย์ 4. พวกมันอาศัยอยู่ในฝูง เครื่องตรวจวัดเสียง ที่มีสัตว์มากถึง 20 ตัว ซึ่งประกอบด้วยตัวเมียและลูกของมัน แต่โดยปกติแล้วจะมีตัวผู้แก่ตัวเดียวด้วย 4. ตัวเมียออกจากเครื่องตรวจวัดเสียงก่อนจะคลอดลูก และกลับมาพร้อมลูกหมูประมาณ1 สัปดาห์หลังจากคลอดลูก สมาชิกทั้งหมดของเครื่องตรวจวัดเสียงจะปกป้องลูกหมู และลูกหมูสามารถดูดนมจากตัวเมียทั้งหมดได้ 8 หมูป่าต่อสู้กันโดยวิ่งเข้าหากัน จากนั้นจึงผลักหัวและพยายามฟันคู่ต่อสู้ด้วยงาส่วนล่าง 11 เช่นเดียวกับสัตว์ในแถบแอฟริกาใต้ซาฮาราหมูป่าขนาดใหญ่ ยังไม่ได้รับการเลี้ยงแต่สามารถเชื่องได้ง่าย และถือว่ามีศักยภาพในการเลี้ยง 4 อย่างไรก็ตามในป่าหมูป่าขนาดใหญ่เป็นสัตว์ที่น่ากลัวกว่าหมูป่าแม่น้ำแดงและหมูป่าบุตพิก ซึ่งเป็นสัตว์ในสกุลพอร์โมโชเรส เนื่องจากบางครั้งตัวผู้จะโจมตี โดยไม่แจ้งเตือนซึ่งอาจเพื่อปกป้องฝูงของมัน 4 นอกจากนี้ยังทราบกันดีว่าหมูป่าชนิดนี้ สามารถไล่ไฮยีน่าลายจุดออกจากซากสัตว์ได้ และการต่อสู้ระหว่างตัวผู้จนทำให้ตัวใดตัวหนึ่งตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแม้จะมีขนาดใหญ่ และมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมก้าวร้าว แต่ก็ทราบกันดีว่าพวกมันตกเป็นเหยื่อของเสือดาว ซึ่งมักจะเป็นเสือดาวป่าตัวผู้ขนาดใหญ่เกือบทั้งหมด ซึ่งมักจะมีขนาดใหญ่กว่าเสือดาวที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณา และกลุ่มไฮนาน่าลายจุดแม้ว่าในบางพื้นที่สิงโตอาจเป็นผู้ล่าหมูป่าขนาดใหญ่ ด้วยแต่โดยย่อทั่วไปแล้วสิงโตแอฟริกันจะแยกสายพันธุ์ตามถิ่นที่อยู่อาศัย เนื่องจากโดยทั่วไปแล้วสิงโตแอฟริกันไม่พบในถิ่นที่อยู่อาศัยที่เป็นป่าทึบซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของหมูป่าชนิดนี้